จากจุดเริ่มต้นปีพุทธศักราช 2534 ก้าวสู่ยุคปัจจุบัน ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง เริ่มก่อตั้งและสร้างบัณฑิตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพออกนอกรั้วมหาวิทยาลัย ด้วยพื้นที่ที่รายล้อมด้วยระบบนิเวศอันสมบูรณ์ ทั้งป่าชายเลน ชายฝั่ง ทะเลและภูเขา ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากห้องเรียนธรรมชาติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง ถือเป็นอีกหนึ่งคณะที่โดดเด่นด้านประมงที่สุดในภูมิภาคอันดามัน ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงได้เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนดังนี้
หลักสูตรแรกก็คือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับ ซึ่งหลักสูตรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เรามีความพร้อมในเรื่องห้องปฏิบัติการนะครับ เรามีห้องปฏิบัติการเฉพาะทาง ได้แก่ห้องปฏิบัติการคุณภาพน้ำ อาหารสัตว์น้ำ ห้องปฏิบัติการโรคสัตว์น้ำ และห้องปฏิบัติการเฉพาะทางอื่นๆ ในหลักสูตรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย เราก็มีที่ให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติ ได้แก่ฟาร์มเลี้ยงกุ้ง ฟาร์มเลี้ยงปลา ในส่วนของอีกส่วนอย่างหนึ่งที่ดังที่สุดของคณะเราก็คือเรื่องของการเพาะเลี้ยงหอยนางรม เรามีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการเพาะและก็การเลี้ยงหอยนางรม หลักสูตรที่2ก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเล ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีความพร้อมในเรื่องของห้องปฏิบัติการ ในเรื่องของตัวอาจารย์ผู้สอน เป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับพื้นที่ค่อนข้างเยอะ เรามีพื้นที่ชายฝั่งทะเลอยู่ในคณะของเรานะครับ นอกจากนี้เรามีห้องปฏิบัติการธรรมชาติ ได้แก่ป่าชายเลน ชายหาด นักศึกษาก็สามารถจะไปฝึกได้ หลักสูตรที่ 3 ก็คือหลักสูตรการจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ก็เช่นเดียวกันครับ เราก็มีความพร้อมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะเน้น ในเรื่องของทรัพยากรชายฝั่งการจัดการทรัพยากรชายฝั่งเป็นส่วนใหญ่ทั้ง3หลักสูตรนี้ณปัจจุบันนี้ถือว่ามีความพร้อมอย่างมากนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับเรายังมีโครงการหรือว่า MOU ร่วมกับสถานประกอบการนะครับก็คือบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็คือเป็นโรงเพาะฟักซูเปอร์ PL นะครับกุ้งซูเปอร์ PL ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางเครือเจริญโภคภัณฑ์นักศึกษาของเรานะครับก็จะได้ฝึกปฏิบัติจริงนวัตกรรมที่ทันสมัยนะครับ เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในอุตสาหกรรมนอกจากนี้นะครับใน พื้นที่ของวิทยาเขตตรังของเราเนี่ยนะครับยังมีสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำในหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับนักศึกษาของเราก็ได้ไปฝึกการเลี้ยงปลานะครับแล้วก็ชีววิทยาของปลาซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างดีของหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ ซึ่งที่กล่าวมาผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับก็เป็น สิ่งที่ เรามีนะครับแล้วก็คนที่มีความต้องการที่อยากเรียนรู้ในเรื่องของทั้ง3หลักสูตรนี้สมัครเข้ามานะครับซึ่งเรามีความพร้อมหลายๆด้านนะครับณวันนี้
ด้วยความที่เป็นสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านประมง และจัดการเรียนการสอนเต็มรูปแบบในหลากหลายสาขาที่เกี่ยวข้องกับประมง ด้วยความพร้อมทั้งในเรื่องของบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ทั้งในห้องปฏิบัติการและการฝึกภาคสนามทำให้เรามุ่งมั่นพัฒนา ประยุกต์ใช้องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เข้ากับศาสตร์แห่งการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ประมง เชื่อมโยงถึงอุตสาหกรรมอาหาร ช่วยยกระดับและเพิ่มคุณภาพสินค้า รวมถึงทรัพยากรประมงได้อย่างมีคุณภาพ
จากที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการประมงนะครับเรามีความพร้อม ในเรื่องของวิชาการในเรื่องของการฝึกทักษะต่างๆซึ่งทำให้บัณฑิตของเราเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่สามารถทำได้จริงในอนาคตข้างหน้าก็จะไปประกอบอาชีพในสถานประกอบการหรือหน่วยงานต่างๆได้อย่างมีคุณภาพครับ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ สร้างสรรค์สังคมสู่ความยั่งยืนของประเทศ